สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่อม ชาแนล คลิปนี้หม่อมสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ อยู่หน้าร้านขายเครื่องของ มื้อนี้น่ะหนาวหนาวพี่น้อง หาก็เห็นตะเว็น ตะเว็นหาก็ออก เราก็เห็นตะเว็น ตะเว็นเนี่ย ใกล้สิ ยามแลงแล้วพี่น้อง หาก็ออก มืดอยู่เบิดมื้อ บ่เห็นฮอดแดด หาก็เห็นแดด แดดก็อ่อนอ่อน ลมก็แรงแรงมื้อนี้น่ะพี่น้อง ทั้งลมทั้งหนาว ลมแรง ขี้ฝุ่นเต็มร้านเบิดเลย อันนี้ก็เป็นร้านขายเครื่องของหม่อมเองพี่น้อง เป็นร้านขายเครื่องน้อยน้อย หน้าร้านก็สิเฮ็ดรั้วไว้พี่น้อง มันแถวบ้านนอกมันงัวหลาย งัวมันสิมาลักข้าวขนมข้าวต้ม มื้อนี้ลมแรงฝุ่นเต็มร้านเลย ฝุ่นก็สิลงมาแต่พู้นแหละ ลงมาตามทางเต็มเลย อันนี้ก็คือลูกค้าเด้อ เพิ่นกำลังมาซื้อของพี่น้อง ผู้บ่าวเด้อพี่น้องลูกค้านี่นะ เอาอะไรเหรอจ๊ะ ขี้ฝุ่นเต็มเบิดพี่น้อง ขี้ฝุ่นเต็มเบิดเลยแถวร้าน แต่ก็ปัดบ่ได้ ปัดก็เต็มคือเก่า เพราะว่าลมอยู่เบิดมื้อและฝุ่นน่ะก็เข้ามาอยู่เบิดมื้อ ถ้ามื้อใด ลมหยุด มันหยุดลมแล้วค่อยมาเป่ามาดูดฝุ่นพี่น้องเอ้ย เต็มเบิดเลย ร้านแคมทาง หนทางดินแดง อยู่แถวบ้านนอกก็แบบนี้แหละพี่น้อง ลมแรงอีหลี ยามมื้อแลงงัวก็ เริ่มกลับคอกแล้วพี่น้องก็แบบนี้แหละ แถวอันหน้าร้านก็เลยสิมีรั้วไว้แบบนี้ ก็เลยบ่ได้เปิด เพราะว่าถ้าเปิดแล้วรักษางัวบ่ได้เนาะ เวลากลางคืนอีกมันสิมาลักเข้าร้านเขาอีก ค่ำแล้วยังบ่หยุดลมอยู่ ต้นมะคุ่งปลูกไว้หลังฮ้านก็ ล้มเบิดต้นน้อยๆก็มันลมแรง มันล้มแล้วก็จับกันมามัดใหม่ จับมัดใส่หลัก มัดเชือกไว้ เสียงลม เรือนแคมทางบ่เป็นตาเลยพี่น้องอยู่แถวบ้านนอกน่ะมันหนทางดินแดงแล้วมันก็สิแดงเบิด ฝาเรือนนั้นก็สิมีแต่ ลมก็สิมาตามถนนแบบนี้ตามหนทางแล้วก็สิเต็มเข้ามาร้านเลย ร้านก็สิมีแต่ฝุ่น ปัดแล้วก็มาคือเก่า ก็เลยปล่อย ปล่อยให้มื้อใดลมหยุด ค่อยมาปัดค่อยมา ดูดฝุ่นออก กำลังมาอีกแล้วงัวตัวหนึ่ง ยามมื้อแลงแล้วก็พากัน กลับมาคอก ตอนเช้าก็ปล่อยไปกินหญ้า ลมแรง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง สบายดี